อึ้งเปิดสาเหตุเบิร์ดแฟนแตงโมยอมให้ไปนั่งเรือก่อนเกิดเหตุสลด สวัสดีครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่หลายคนยังทำใจไม่ได้หลังจากสูญเสียนางเอกดังแตงโมนิดาจากเหตุสลดนะครับพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้นะครับคดีก็ยังคงเป็นปริศนาและอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงในเหตุการณ์ก็คือเบิร์ดแฟนแตงโมที่ลงพื้นที่ตามหาแตงโมร้องไห้ฟูมฟายจนหลายคนสงสัยและเห็นใจเขาเป็นอย่างมากโดยหนุ่มกรรชัยเล่าในรายการข่าวใส่ไข่ได้คุยกับเบิร์ดแฟนแตงโมถามเบิร์ดว่ารู้หรือเปล่าว่าแตงโมจะไปลงเรือในวันนั้นเบิร์ดตอบว่ารู้ครับเพราะว่าแตงโมบอกว่าพรุ่งนี้จะไปนั่งเรือกับเพื่อนซึ่งเบิร์ดก็ไม่ได้ถามต่อไม่ได้สงสัยไปถามอะไรต่อเพราะที่ผ่านมานะครับแตงโมมักถูกตีกรอบไม่ค่อยได้รับอิสระทางด้านความรักเบิร์ดรู้สึกว่าแตงโมควรจะได้รับอิสระในการไปไหนมาไหนไม่ได้หมายความว่าเรารักกันเราจะต้องมายึดติดอยู่ด้วยกันห้ามเขาไปเที่ยวเบิร์ดอยากให้แตงโมได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่เรายังรักกัน ซึ่งหลังจากที่ชาวเน็ตทราบเหตุผลนะครับก็ถึงกับบอกว่าเบิร์ดเนี่ยไม่เหมือนแฟนคนก่อนๆของแตงโมที่ผ่านมาและแตงโมยังเคยบอกอีกว่าเบิร์ดเนี่ยนิสัยคล้ายๆของพ่อโสและแอนนานะครับยังเคยพูดบอกว่าตั้งแต่มีเบิร์ดเข้ามาในชีวิตแตงโมแตงโมก็เปลี่ยนไปดูสดใสร่าเริงทำให้โรคซึมเศร้าของแตงโมเนี่ยดีขึ้นเพราะคอยอยู่เป็นกำลังใจตลอดทุกช่วงเวลาตั้งแต่คุณพ่อของแตงโมเสียก็ได้หนุ่มเบิร์ดเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง